สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่คุณเข้ามาที่นี่นะ ช่วงเวลานี้คือเวลาของคุณ ไม่มีอะไรต้องเร่ง ไม่มีอะไรต้องรีบ แค่ค่อยๆปล่อยใจให้ว่าง วันนี้เราจะฝึกหายใจ เพื่อให้ใจของคุณได้พัก ตอนนี้ลองหาท่านั่งที่สบาย จะนั่งบนเก้าอี้ หรือบนพื้นก็ได้ แค่ให้หลังตรง แต่ไม่เกร็ง หลับตาลง เบาๆ แล้วลองสังเกต ลมหายใจของคุณ ไม่ต้องพยายามควบคุม แค่เฝ้าดูมันอย่างเป็นมิตร หายใจเข้า ลึก และช้า รู้สึกถึงอากาศที่ไหลผ่านจมูก หายใจออก ผ่อนคลาย ปล่อยทุกอย่างออกไป พร้อมลมหายใจ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้า พาความสงบเข้ามา หายใจออก ปล่อยความกังวลออกไป ตอนนี้คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกในร่างกายของตัวเอง สังเกตความรู้สึกที่ปลายนิ้ว ที่แผ่นหลัง ที่เท้าสัมผัสพื้น ทุกส่วนของร่างกายกำลังพัก และจิตใจกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้า รับรู้ว่าคุณยังมีลมหายใจ หายใจออก รับรู้ว่าคุณยังมีพื้นที่ให้ใจได้พัก ถ้ามีความคิดลอยเข้ามา ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่รับรู้ แล้วค่อยๆ พาลมหายใจกลับมา ลมหายใจเข้า คือการกลับบ้าน ลมหายใจออก คือการพักผ่อน คุณไม่ต้องนิ่ง แค่อยู่กับลมหายใจ เหมือนอยู่กับเพื่อนที่ใจดีที่สุดของคุณ เรากำลังจะค่อยๆ กลับมา แต่ยังคงเก็บความสงบไว้กับตัวเอง หายใจเข้า ลึกขึ้น เหมือนรับพลังดีๆ เข้ามา หายใจออก เหมือนปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น ทิ้งไว้ตรงนี้ ค่อยๆขยับนิ้วมือ ขยับไหล่เบาๆ รู้สึกถึงตัวเองในที่ที่คุณอยู่ และเมื่อพร้อม ค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมกับใจที่เบากว่าเดิมเล็กน้อย ขอบคุณที่คุณให้เวลานี้กับตัวเอง คุณเก่งมากที่เลือกดูแลใจ แล้วเจอกันใหม่นะคะ และอย่าลืมว่า แค่หายใจ คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ